ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ พาชมบรรยากาศครับ ยามแลงๆ ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ทีมงานแสงสีเสียงครับของเฮา ทีมงานเฮายังบ่ทันได้เดินทางกลับนะครับพี่น้อง นี่ครับ รถลำโพงสาวน้อยลำเพลินโชว์สองคัน ยังอยู่ที่โดมสาวน้อยครับ พักผ่อนหย่อนใจลุกขึ้นมาครับ ลำโพงของลำเพลินโชว์ และกะรถไฟของลำเพลินโชว์ก็ยังอยู่ครับ ยังอยู่ที่สนามกีฬาครับ และก็นี่จะเป็นรถลำโพงของสาวน้อยวงหนึ่งครับ สองคันยังอยู่ครับ และก็นี่เป็นรถไฟของวงหนึ่ง ก็ยังคงอยู่ที่โดมครับ ทันได้เดินทางกลับ เวทีที่โดมก็บ่ทันได้เก็บครับ เนื่องจากน่าจะติดตั้งต่อ ใส่ปิดฤดูกาลครับพี่น้อง น่าจะมีการเตรียมงานปิดฤดูกาลต่อครับ เพราะว่าชุดอุปกรณ์ยังรอสแตนด์บายครับ รถลำโพง รถหยังนี่ครับ มิกยังเตรียมพร้อมไว้ครับ ก็ต้องรอลุ้นต่อครับ รอดูว่าเพิ่นสิสั่งการจั่งใดมาครับ บ่แน่อาจจะใส่ลำโพงชุดใหญ่ หรือว่าใส่มอนิเตอร์คือเก่า ต้องรอลุ้นกันครับ ทีมงานยังบ่กลับ พี่เดี่ยวกลับบ่
บ่
อ๋อ รถเครื่องปั่นอีกคันหนึ่งล่ะ ข้างนอก ยังนอนพักผ่อนอยู่หน้ารถกันครับ บ่ทันได้เดินทางกลับครับ เพราะว่าทีมชุดน่าจะ <coughs> รอสแตนด์บายครับ ฮอดงานบุญ ฮอดงานทำบุญหาพ่อสงกรานต์นะครับ พ่อบอสโจ ก็รอสแตนด์บาย รอคำสั่งครับ แต่งานที่ใกล้จะฮอดนี่คือวันที่ 1 ครับ รอสแตนด์บายงานนี้ก่อนครับ ว่าจะอาจมีการติดตั้งแสงสี อาจจะมีการติดตั้งแสงสีเพิ่มครับ ตอนนี้ก็ยังรอ ต้องรอคำสั่งครับ มื้อนี้ก็พักผ่อนก่อนครับ ซึ่งตอนนี้รถยังบ่ทันเดินทางกลับจักคันครับ มีรถเครื่องปั่นไฟ2คัน รถลำโพง4รถไฟ2แล้วก็รถบัสเฮาคันหนึ่งครับ ตอนนี้บอลก็ยังถ่าอาจารย์นักดนตรีเคลียร์ของออกยังบ่ทันเบิดครับ น่าจะยาวๆเสร็จปิดฤดูกาลแล้วครับปิดฤดูกาลเสร็จแล้วก็เสร็จกินเลี้ยงครับกินเลี้ยงแล้วก็ต้องรอชมว่าจะพ่วงไปฮอดเตรียมเวทีในงานบุญต่อหรือบ่ครับต้องรอคำสั่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ปิดฤดูกาลไปแล้วแต่ว่าทีมงานเฮายังบ่จบภารกิจครับยังมีภารกิจต้องทำต่อครับ อีก2ภารกิจใหญ่ๆครับ2ภารกิจหลักเลยครับยังต้องทำต่อส่วนด้านบนรถบัสบอลก็ยังเคลียร์บ่เบิดครับยังอยู่ครับเนี่ยครับชุดหลักๆเลยตัวนี้บอลก็บ่มั่นใจว่าของไผนะครับน่าจะเป็นของกดหรือเปล่าครับมันมีชุดเพชรครับด้านบนก็ยังหลายอยู่ครับเดี๋ยวน่าจะรอให้เพิ่นมาเคลียร์ให้เบิดครับแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้เพิ่นมาเคลียร์ให้เบิดครับแล้วจะอันนี้กันว่าจะเอาจังใดครับเคลียร์ส่วนด้านหลังก็เริ่มเบิดแล้วครับเหลือของนี่ครับก็ทำความสะอาดเบิดแล้วครับจะได้เอารถกลับไปเคลียร์ปาดตอนนี้รอคำสั่งครับกะเบิ่งแล้วน่าจะเป็นที่ยืนยันแล้วนะครับสำหรับ บอลก็ยังใจว่ายืนยันกับบ่ได้ครับเพราะว่ายังบ่ได้ยินเพิ่นเว้าว่าจั่งใดครับแต่ว่าที่เห็นก็คือปกติเพิ่นก็ต้องรถลำโพง2คันรถไฟคันหนึ่งเพิ่นก็ต้องเอากลับแม่นบ่ครับแต่นี่ทีมเพิ่นเอากลับแต่รถเพิ่นนะครับแต่ว่ารถไฟรถลำโพงรถหยังก็ยังอยู่นี่เบิดก็เลยบ่ฮู้ว่าจั่งใดครับต้องรอฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ตอนนี้ต้องรอคำสั่งครับ รอคำสั่งว่ามีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดบ่หรือจั่งใด เพราะว่ามื้อวานบอลก็ได้คุยกับพ่อไว้แล้วครับ รถบัสนี่คือยังเคลียร์ของบ่เบิด ก็น่าจะรอให้เพิ่นมาเคลียร์เบิดก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับครับ เพราะว่าต้องกลับไปกลับมาเอารถค่อนข้างจะหลายคันครับ หกล้ออยู่นี่ ของเฮาทั้งเบิดหกคัน เจ็ด แปด เก้าคันครับ รถเฮาอยู่นี่ยังอยู่เก้าคันครับ บ่ทันได้กลับชัยภูมิ รอชมรอติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวมีอะหยังจั่งใดเดี๋ยวบอลอัปเดตให้พี่น้องได้รับทราบรับชมรับฟังแน่นอนครับ มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงจั่งใดนี่ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้พี่น้องฟังครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บอลก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ